สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับมาพ้อกันใน EP ที่ 33 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาพิณโป่งงานสเปรย์นะครับ มาทดสอบรีวิวให้ทุกท่านนะครับ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นงานสเปรย์นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาจองได้เลยนะครับ โทรมาก่อน กะได้ก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องสั่งทำนะครับ รีวิวเสร็จแล้วนะครับ จัดส่งให้เลยนะครับสำหรับท่านที่โทรเข้ามาจับจองนะครับ ให้เบิ่งสเปคนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ เป็นไม้ประดู่ ที่แห้งสนิทนะครับ แห้งสนิท 100% นะครับผม สวยงามแข็งแรงนะครับ จบแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ได้ไปนะครับบ่ต้องเสียเวลาไปสั่งซื้อหลายเที่ยวนะครับ ทีเดียวจบเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์อย่างดีนะครับ ผมเฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้มันเสียงก้องกังวานนะครับ ก้องกังวานแข็งแรงนะครับแล้วก็สวยงามพร้อมนะครับ สวยงามนะครับ ทุกสัดส่วนทุกมุมมองนะครับ เป็นงานละเอียดนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นหัวแต่งโค้งปลายแหลมนะครับ ออกสไตล์เป็น หัวในโตนะครับ เป็นหัวในโตแบบปลายโค้งแหลมนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้เกะกะเวลา เล่นเวลาฝึกซ้อมนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเอาไว้ซ้อมนะครับก่อนขึ้นเวทีนะครับก่อนมีงานแห่นะครับ เอาพิณโป่งมาซ้อมเพื่อสร้างความมั่นใจในการเล่นนะครับ เพื่อที่จะโชว์ออกมา อย่างสวยงามอย่าง ม่วนซื่นนะครับ สวยงามทุกสัดส่วนนะครับ สำหรับแป้น fingerboard นะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ หย่องไม้พยุงนะครับ เหล็กขันข้อนะครับ ปรับความต่ำสูงของสายได้นะครับ ผมปรับ action ให้แบบพอดีพร้อมที่จะเล่นเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับผม สำหรับท่านที่โทรเข้ามาก่อนได้ไปเลยนะครับ หลังจากที่รีวิวเสร็จแล้วนะครับ ท่านที่โทรมาจับจองเนี่ยผมจัดส่งให้เลยนะครับ โอเคนะครับ ที่นี่นะครับ ผมจะมาให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ ขอใส่สายสะพาย ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับ โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ ที่นี่มาฟังเสียงกันเลยครับ เห็นไหมครับเสียงดีนะครับ ไม่แพ้ไม้ขนุนทองนะครับ ผมเฮ็ดออกมาเพื่อให้ เสียงมันตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงกันเลยครับ นะครับ ผ่านไปนะครับ ในรูปแบบเสียงโป่งธรรมดานะครับ เสียงก้องกังวานแบบธรรมชาตินะครับ สไตล์พิณโบราณนะครับ สำหรับการเคลือบนะครับ ผมเคลือบเป็นโทนกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ บางท่านก็สั่งมาว่าบ่ต้องเคลือบนะครับ คือผมก็ต้อง เคลือบกันนะครับ กันคราบมือคราบ ขี้ไคลมือนะครับ เวลามันเป็นเหงื่อนะครับ มันจะบ่ได้ออก สีแบบดำๆนะครับ อยู่บนข้อพิณนะครับ ผมก็เลยต้องเคลือบ ป้องกันนะครับคราบเหงื่อไว้นะครับ เป็นโทนกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ เฮ็ดให้เสียงก้องกังวานแบบธรรมชาตินะครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่ สนใจก็รีบๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะบ่ทันนะครับ เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวนะครับผม นะครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ลูกค้าทาง YouTube นะครับให้ add ไลน์นะครับ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดการ add ไลน์นะครับว่า add แบบใดนะครับ สำหรับลูกค้าทาง Facebook นะครับ ทาง Facebook ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ รับข้อความอยู่นะครับ สนอกสนใจนะครับ โทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ